สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เรารวบรวมรถกระบะ Open Cab ทั้งร้านมาให้เลือกในคลิปนี้คลิปเดียวเลย ใครที่ชอบรถปีใหม่ๆ วิ่งน้อย ไมล์หลักหมื่นนะคะ หรือว่าใครที่รอรถกระบะราคาถูกผ่อนสบายนะคะ รับชมคลิปนี้คลิปเดียวได้เลยนะคะ มีให้เลือกแบบว่าครบจบแล้ว แถมยังสวยและยังแต่งให้ครบพร้อมใช้กันเกือบทุกคันเลยค่ะ จะมีคันไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ ในส่วนของกระบะ Open Cab คันแรกขอแนะนำเป็นรถกระบะพันธุ์แกร่งสายพันธุ์อเมริกันจากค่าย Ford ค่ะ Ford Ranger Open Cab High Rider XL Plus 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2019 จดทะเบียนเมื่อปี 2020 ที่คันนี้เขามาพร้อมกับดิวเด็ดสุดพิเศษกว่าคันอื่นๆนะ เพราะว่าของแต่งรอบคันลูกค้าสามารถเลือกได้ ต้องการสติกเกอร์ลายไหน หรือว่าต้องการชุดแต่งจุดไหนเพิ่มเติม สามารถแจ้งได้เลยค่ะสำหรับคันนี้เท่านั้น ภายในเขาก็เป็นกระบะ Open Cab ที่เขาใส่ออปชั่นมาให้ครบคันเลย สามารถเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้ค่ะ ในราคาเพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันที่ 2 เป็นรถฟอร์ดเหมือนกัน แต่เป็นรถฟอร์ดรุ่นพิเศษที่เข้ามาพร้อมกับของแต่งจากโรงงาน Ford Ranger XL Street Open Cab 2.2 เกียร์ธรรมดาปี 2022 รถมือเดียวปีใหม่อายุแค่ 2 ปี เลขไมล์ 20,000 หล่อทรงดีของแต่งเพียบรอบคันดีไซน์เขาสวยโดดเด่นไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆ สติกเกอร์นะคะเขามีติดมาให้แล้วรอบคันจากโรงงาน ซ้ายขวาหน้าหลังไม่เว้นแม้แต่กระทั่งด้านบนของหลังคารถ ภายในให้ออปชั่นมาเพียบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเล่นก็ได้เป็นเครื่องเล่นแบบจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาดใหญ่ ด้านหน้ามีช่องเชื่อมต่อ USB ให้ถึง 2 ช่อง Power Outlet 1 ช่อง และมาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยค่ะ เห็นสวยๆแบบนี้ ใหม่ๆแบบนี้ราคาย่อมเยามากเพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันที่ 3 Nissan Navara NP 300 King Cab 2.5S เกียร์ธรรมดา ปี 2016 สีส้มสวยและสีนี้ยังเป็นสีที่ยอดนิยมมากๆในรถรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ แต่งให้แล้วพร้อมใช้งาน ด้านหลังเขามีกล้องมองหลังมาให้แล้วจากโรงงาน เวลาถอยหลังสามารถกะระยะได้ง่ายๆเลย และภายในห้องโดยสารคุมโทนไปด้วยสีน้ำตาลทั้งหมดสวยมากเลย ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยเย็นฉ่ำกันทั่วทั้งคันค่ะ และในส่วนของราคานั้นย่อมเยามากๆเพียงแค่ 348,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันที่ 4 เป็นรถกระบะแบรนด์หลักรถมือเดียววิ่งน้อยไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้น All New Isuzu D-Max Blue Power Spec Cab 1.9 เกียร์ธรรมดา ปี 2018 จดทะเบียนเมื่อปี 2019 ด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมที่มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดง สีสันเข้ากันมากกับสติกเกอร์ที่ติดอยู่บริเวณฝากระโปรงรถนะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็ได้มีการติดตั้งสติกเกอร์ให้เรียบร้อยสวยงามรอบคันเลยค่ะ คันนี้นะคะเขาได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานอีกด้วยขับขี่ดีกันแน่นอน และในส่วนของภายในก็คือเดิมๆทุกจุดค่ะ และยังการันตีความใหม่นะด้วยเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้น วันนี้สามารถเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของรถสภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงคันนี้ได้แล้วในราคาถูกมากๆ เพียงแค่ 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดูต่อกันที่คันที่ 5 นะคะ เป็นรถกระบะแบรนด์หลักจากทางค่ายอีซูซุที่เขามาพร้อมกับของแต่งรอบคันจากโรงงาน เรียกได้ว่าดูดีมาตั้งแต่เกิดเลย Isuzu D-Max X Series 1.9 DDI Blue Power เกียร์ธรรมดาปี 2019 สำหรับรถ X Series นะคะเขาสวยและโดดเด่นและมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนรถรุ่นอื่น แตกต่างกันในเรื่องของสีสันและเส้นสายรอบคันทั้งภายนอกและภายในค่ะ ในส่วนของภายในเขาดูดีไม่แพ้กันกับภายนอกเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะเดิมโรงงาน X Series สีดำแดงเป็นเบาะผ้าที่มีดีไซน์เฉพาะตัว และในเรื่องของออปชันก็ใส่มาให้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ หน้าปัดก็ดีไซน์สุดเท่ที่มาพร้อมกับเลขไมล์สุดว้าว วิ่งน้อยเพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้น ราคาก็สุดคุ้มมากๆค่ะ เพียงแค่ 385,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของคันที่ 5 นะคะ กับรถกระบะแคปเปิดได้ยกสูง All New Isuzu D-Max Cab Highlander 1.9 LDA เกียร์ธรรมดาปี 2020 รถปีใหม่และยังเป็นรถมือเดียววิ่งน้อยมากไมล์หลักหมื่นค่ะ ของแต่งเราก็ให้มาเพียบแล้วรอบคันพร้อมใช้งานค่ะ ข้อดีมีเพียบรอบคันเลยนะคะ ใครที่ชอบความหล่อความเต็มออปชั่นแน่นๆ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลย ภายในเป็นกระบะแคปเปิดได้ที่รุ่นนี้เขาได้ตัวเบาะดีไซน์ทรงสปอร์ต รูปทรงโค้งรับกันกับสรีระร่างกายนั่งสบายแน่นอน ในส่วนของพวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction สามารถปรับการใช้งานของเครื่องเล่นตรงกลางได้ที่พวงมาลัยได้เลย เครื่องเล่นตรงกลางนะคะ ก็ได้เป็นจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาดใหญ่ยังไม่พอค่ะ เขายังมีกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้พร้อมๆแล้วจากโรงงาน เวลาที่ถอยหลังนะคะ ภาพจากด้านหลังก็จะมาปรากฏที่จอด้านในห้องโดยสารตรงนี้เลยค่ะ เห็นสวยๆ ออปชั่นแน่นจัดเต็มแบบนี้ราคาไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะ เพราะว่าเขาสนนราคาอยู่แค่เพียง 458,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดูต่อกันที่คันที่ 7 กับรถกระบะแบรนด์รองที่ไม่เป็น 2 รองใคร ราคาย่อมเยามากๆอีกด้วยนะคะ Ford Ranger Open Cab XLT 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2012 ใครที่มีงบประมาณ 200,000 กว่าบาท อยากได้รถกระบะแคปเปิดได้ยกสูงที่แต่งให้ครบๆแล้วพร้อมใช้ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลย ข้อดีมีเพียบลำดับแรกนะคะ ก็คือสีสันคันนี้ได้เป็นสีฟ้าที่เล่นแสงสวยสุดๆ ภายในก็สวยไม่แพ้กัน เพราะว่าเขาได้เป็นเบาะที่เจ้าของเก่าได้ทำการหุ้มมาให้ใหม่ๆเลย สีสันสวยโดดเด่นมาก และที่สำคัญไมล์วิ่งเพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้น ดูรถรอบคันเรียบร้อยแล้วมาฟังราคากันบ้าง รับรองว่ามีถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน เพราะว่ารถฟอร์ดคันนี้นะคะเขาสนนราคาอยู่แค่เพียง 258,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของคันที่ 8 คันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัด อยากที่จะเป็นเจ้าของรถกระบะแคปเปิดได้ยกสูงสวยๆสักคัน ขอแนะนำคันนี้เลย Nissan Navara Caliber 2.5 เกียร์ธรรมดาปี 2010 กระบะโฉมแรกๆจากทางค่าย Nissan ค่ะ ซึ่งรูปโฉมรอบคันนะคะ เขายังมีความสวยและคลาสสิกมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถปีต่ำนะ แต่ว่ายังสามารถใช้งานได้ดีเยี่ยมอยู่นะคะถึงแม้ภายนอกคันนี้เขาจะเป็นสีดำรอบคันค่ะ แต่ภายในเขาจะได้เป็นสีน้ำตาลทั้งหมด ทั้งตัวเบาะและตัวคอนโซล เครื่องเล่นตรงกลางนะคะ ได้เป็นจอระบบสัมผัส ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ตลอดเส้นทางค่ะ ที่สำคัญมีงบประมาณไม่ถึง 200,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Open Cab ยกสูงคันนี้ได้แล้ว เพราะว่าเขาสนนราคาอยู่แค่เพียง 198,000 บาทเท่านั้นค่ะต่อกันที่คันที่ 9 ขอแนะนำรถตัวท็อปออปชั่นแน่น Mitsubishi Titan Mega Cab 2.4 GLS Limited Plus เกียร์ธรรมดาปี 2018 คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น ยังไม่พอค่ะ อย่างที่บอกเขาเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ออปชั่นก็ให้มาครบเลยในแบบที่ตัวท็อปเท่านั้นที่จะมีค่ะ ด้านหน้าจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมกับไฟ LED Daytime และมือประตูนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry ค่ะ สามารถกดล็อกรถนะคะ หรือปลดล็อกรถได้ที่มือประตูได้เลยค่ะ ดูต่อกันที่ออปชั่นถัดมานะคะ ในส่วนของภายนอกด้านหลังค่ะ เขามีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงาน ห้องโดยสารภายในก็ใส่ลูกเล่นมาให้ไม่น้อยหน้ากันกับภายนอกเลยนะ พวงมาลัยจะได้เป็นแบบ multifunction ค่ะ เครื่องเล่นตรงกลางนะคะ ได้เป็นจอระบบสัมผัสนะคะ ขนาดใหญ่เลย เล่นได้ครบเกือบทุกอย่าง และจุดที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับปุ่ม Push Start ค่ะ ลูกค้าสามารถสตาร์ทรถได้เพียงแค่ใช้1ปลายนิ้วมือสัมผัสเท่านั้น เป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้แล้วในราคาเพียงแค่ 628,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจรถยนต์คันไหนนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าทักมาขอดูรูปรอบคันแบบละเอียดละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ได้ที่ช่องทางไลน์ค่ะ สามารถคลิกลิงก์ไลน์นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเพิ่มเพื่อนทักทายมีคำถามอะไรนะคะ ทักมาสอบถามแอดมินของเราได้เลยค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ รถกระบะ OPEN CAB เป็นรถที่มีสต็อกให้เลือกเยอะที่สุดในร้านเลยค่ะ มาที่ร้านเรารับรองว่าได้รถสวยๆกลับบ้านแน่นอนค่ะ